หน่วยที่ สิบเก้า บ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน เรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูต๋อยอีกครั้งหนึ่งเด็กๆจ๋า วันนี้เป็นวันอะไรคะ วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ วันที่ เจ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้าย หรือสัปดาห์ที่ สิบเก้า ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนออนไลน์กันแล้วนะคะ แล้วสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนใช่ไหมคะ แต่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วหลายอย่างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูต่อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของอาเซียน แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนครูต่อยจะพาเด็กๆไปดูการ์ตูนท่องแดนอาเซียนพร้อมกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เฮ้ย มาดูนี่ดิ นี่มันคืออะไรอ่ะ เป็นเครื่องบินรบหรือเปล่า ดูท่าไม่ดีเลยแฮะ เราไปดูกันเถอะ โอ้โห นี่มันอะไรกันน่ะ
อย่าบอกนะว่า
เป็นยานจากต่างดาว
ถึงยังไงก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัย บูดี้ นายไปเอาเครื่องมือกู้ภัยมา
ฉันเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อุ๊ย พูดไทยได้ด้วย ไม่เป็นไรค่ะคุณมนุษย์ต่างดาว
สวัสดี ฉันชื่อบุริกะวาซิแย บองชูกาลูดีดีบาบา
โอ้ชื่อยาวจัง มีสั้นๆไหมครับ
บุริกะวาซิแย
โอ้ยก็ยังเรียกยากอยู่ดีอะงั้นเรียกคุณเอเลี่ยนว่าบลูไหมคะ
ยานฉันพังเยอะเหมือนกันน่ะ แบบนี้ซ่อมเป็นเดือนแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรคุณบลู เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
พวกเราศูนย์บัญชาการเรียกแล้ว เราต้องกลับกันแล้วล่ะ
แล้วคุณบลูล่ะ
มาด้วยกันสิครับ ยังไงซะ คุณบลูก็คงกลับดาวตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ โทษทีนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
คุณบลู ที่นี่คือหมู่บ้านอาเซียนวิลเลจครับ
แล้วตราเครื่องหมายบนอาคารนั่นคืออะไรเหรอครับ
นั่นคือตราสัญลักษณ์ของอาเซียนครับ สีเหลืองกลางภาพนั่นหมายความถึงรวงข้าวทั้งสิบที่ผูกมัดกันไว้ เหมือนกับเพื่อนสมาชิกทั้งสิบประเทศ ที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนสีที่ใช้ในตราสัญลักษณ์มีทั้งหมดสี่สี คือ แดง เหลือง น้ำเงิน และขาว ซึ่งทั้งสี่สีนี้นำมาจากสีหลักของธงชาติของประเทศสมาชิก โดยความหมายของสีแต่ละสีก็คือ เหลือง แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า ส่วนสีน้ำเงินหมายถึง สันติภาพและความมั่นคง และสุดท้ายสีขาว มีความหมายว่าความบริสุทธิ์ครับ
เอาละถึงแล้วครับ เป็นไงบ้างทุกคน พวกเราเห็นเธอหายไปนานก็เลยเป็นห่วง
พวกเธอควรจะเป็นเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เหลือสินะ
ใช่แล้วครับ เช้าแล้ว
เฮ้ย สยาม นายมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
อ้าว ข้ามวันมานายก็ลืมแล้วเหรอบูดี้ วันนี้เรามีนัดกันนะ
นัดเหรอ นัดอะไรอ่ะ
นั่นไง
เร็วเข้า เดี๋ยวสายๆคนจะเยอะนะ
ว้าว รถสวยจังเลย
ใช่ไหมล่ะ ทั้งสวยทั้งถูกนี่แหละรถอาเซียน
รถอาเซียนงั้นเหรอ
จริงสิ นี่เราจะไปห้าง เอ เอฟ ที เอ กันนี่นา
ใช่ ไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว อ๋อประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่อยากให้คุณบลูทราบ หมู่บ้านอาเซียนของเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม หากสิ่งแวดล้อมดี ประชาชนก็มีความสุข นอกจากนี้หมู่บ้านอาเซียนก็ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกต้นไม้และอนุรักษ์ป่าไม้ เพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนให้กับประชาชนในหมู่บ้านด้วยนะคะ หมู่บ้านเราถึงได้เขียวขจีอย่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีโครงการอนุรักษ์ป่าไม้ของเรา เรียกว่าอุทยานมรดกแห่งอาเซียน อาเซียน Heritage Park ด้วยค่ะ
หน่วยบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน เรื่อง ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศสมาชิกต่างๆ ในอาเซียนมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ อย่างเช่น และนี่ก็คือภาพอะไรคะเด็กๆ นี่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือภูเขาค่ะ ภูเขาเป็นธรรมชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ เอ๊ะ เราจะเรียกว่าอะไรดีคะเด็กๆ แม่น้ำ ลำธาร หรือว่าน้ำตก นี่ก็ถือเป็นธรรมชาติของอาเซียนและประเทศเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ ทุ่งหญ้าค่ะ ทุ่งหญ้าสีเขียวแบบนี้ แล้วก็มีดอกไม้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดจาก เกิดจากคนหรือเปล่าคะ อ่า ถือว่าเกิดจากคนด้วย และเขาก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เราก็เลยเรียกเขาว่าธรรมชาตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า และนี่ก็คือทะเลทรายค่ะ ซึ่งทะเลทรายจะมีแค่เฉพาะบางประเทศเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าประเทศอาเซียนทั้งหมด สิบ ประเทศเนี่ยจะมีทะเลทรายเหมือนกันหมดเลย ก็ไม่ใช่เนาะ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีธรรมชาติที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำลำธาร น้ำตก ทุ่งหญ้า แล้วก็ทะเลทรายที่มีเฉพาะบางประเทศนะคะ วันนี้หมด
ใบงานวันนี้ภาษาไทยให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ธงชาติกับชื่อประเทศนะคะ แล้วข้างล่างให้ฝึกเขียนเลขหกกับเลขเจ็ดค่ะ ภาษาอังกฤษให้เด็กๆระบายสีแล้วฝึกหัดตัดกระดาษนะคะ เดี๋ยวฟัง teacher อีกทีหนึ่งนะคะ ภาษาจีนให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวรอฟังเหล่าซืออีกทีหนึ่งนะคะเด็กๆวันนี้ครูต่อยไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ